รู้หรือเปล่าว่า ในเรื่อง My Hero Academia มีตัวละครหนึ่งที่เคยมาแปลงเพศที่ประเทศไทยมาก่อน สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น ว่ามีฮีโร่คนหนึ่งเคยมาแปลงเพศที่ประเทศไทย เพื่อนๆคิดว่าคนคนนั้นนะครับจะเป็นใคร จะใช่อาจารย์อีเลเซอร์เฮดหรือเปล่านะ หรือจะเป็นออลไมท์ หรือว่าจะเป็นเมลเทนเลดี้ แน่นอนนะครับว่าไม่ต้องเดากันไปไกล เพราะปกคลิปก็คงขึ้นรูปให้เห็นอยู่แล้ว ว่าคือคนไหน อ้าว แต่ปกคลิปขึ้นตั้งสี่คนแน่ คือคนไหนกันแน่นะ เพื่อนๆลองทายกันดูครับ ว่าสี่คนนี้เนี่ยคือคนไหน ซึ่งคนที่เคยมาแปลงเพศที่ประเทศไทยนะครับ ก็คือ โทระโปฮีโร่จากแก๊งวายวายพุซซี่แคทนั่นเอง
どこからともなくいや
หรือชื่อเต็มชาโทระยาวาระ เมียแมวล่ำบึกที่เคยฝึกฝนให้นักเรียน ยู เอ ตอนเข้าค่ายนั่นเอง เขานะครับรับหน้าที่สอนคนที่เป็นสายเสริมพลัง อย่างเช่นมิโดริยะ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกก็จะเห็นกล้ามบึกๆของพี่แกเด่นลามาแต่ไกล อีกทั้งยังมีนิสัยที่เข้มงวดและโหดเอาเรื่อง ซัดมิโดริยะนะครับ จนกระเด็นติดต้นไม้เลย หรือแม้แต่เสียงก็ยังเข้มได้ใจอีกด้วย
どこからともなくいや。
เรียกได้ว่าแมนทั้งตัว ยกเว้นชุดอะนะ แต่ถ้าไม่บอกว่าอดีตเคยเป็นผู้หญิงมาก่อน ก็ไม่มีทางรู้เลยนะครับ ดูไม่ออกจริงๆ ซึ่งเนื้อหาส่วนนี้นะครับ ก็ได้มีเปิดเผยอยู่ในมังงะเล่มที่เก้า ว่าจริงๆแล้วเดิมทีนะครับ เจ๊แกเคยเป็นผู้หญิงมาก่อน แล้วก็ได้มาทำศัลยกรรมแปลงเพศที่ประเทศไทย หลังจากนั้นก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ก็ว่าทำไมในความโหด ยังคงมีความแอ๊บแบ๊วอยู่ แต่เห็นแบบนี้ พี่แกมีอัตลักษณ์ร่างอ่อนนุ่มนะเออ ร่างกายนุ่มนิ่มมาก ส่วนตอนที่เป็นผู้หญิงสมัยก่อนนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ในหนังสือ Character Book นะครับ ได้บอกว่าเป็นอดีตหญิงกล้ามล่ำ นักสู้เพียงหนึ่งเดียวในพุซซี่แคท เพื่อนๆก็ลองจินตนาการเองแล้วกันนะ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน หรือว่าอาจจะล่ำตั้งแต่สมัยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นไปได้นะ เพราะเขาบอกว่าเป็นอดีตหญิงกล้ามล่ำ ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับ ว่าโทระนะครับ อดีตเนี่ยเคยเป็นผู้หญิงมาก่อน แล้วก็มาแปลงเพศที่ประเทศไทย หลังจากนั้นก็กลายเป็นผู้ชายกล้ามล่ำ แสดงว่าแมตช์ที่โทระนะครับปะทะกับแม็กนี่ ก็เป็นแมตช์ของคนข้ามเพศทั้งสองคนเลย โทระหญิงสาวที่แปลงเพศเป็นผู้ชาย ส่วนแม็กนี่ก็เป็นกุลสตรีผู้ควบคุมแรงแม่เหล็ก ไม่รู้ว่าอาจารย์โคเฮผู้เขียน จงใจให้แมตช์นี้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าอาจารย์แกน่าจะคิดมาก่อนแล้วแหละ ไม่งั้นก็คงไม่ลงล็อกขนาดนี้หรอก ส่วนเรื่องที่โทระมาแปลงเพศที่ประเทศไทย ส่วนตัวนะครับ มองว่าก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ที่อาจารย์ผู้เขียนเลือกที่จะให้มาแปลงเพศที่นี่ เพราะว่าการผ่าตัดที่ประเทศไทยนั้นค่อนข้างมีชื่อเสียงในด้านที่ดี เป็นที่ยอมรับจากต่างประเทศ มีคนสวยหลายคนเลยนะครับ ที่ผ่านการแปลงเพศที่ประเทศไทย หรือเพื่อนๆจะลองดูเวลาเกณฑ์ทหารก็ได้นะ มีคนสวยๆเยอะเลย ไม่ใช่แค่สวยธรรมดาด้วยนะ แต่สวยมาก แล้วก็มีอนิเมะอีกหลายเรื่องเลยนะ นอกเหนือจาก My Hero Academia ที่มีตัวละครในเรื่องมาแปลงเพศที่ประเทศไทย
魂はいつまでもヤクザだ。
อาจารย์ผู้เขียนก็คงตัดสินใจจากตรงนี้นี่แหละ เลยให้โทระนะครับ มาศัลยกรรมที่ประเทศไทย
どこからともなくや。
ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเกี่ยวกับ My Hero Academia เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ แล้วเจอกัน